ดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องแม่รัตน์กินแซ่บแบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะแม่รัตน์จะพาพี่น้องมากินกุ้งลายเสือย่างเกลือค่ะจากกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดเด็ดเลยค่ะตำเองเลยค่ะย่อยโปกๆเลยค่ะจ้านี่นะคะมื้อนี้สิกินชาชิมิกุ้งพร้อมค่ะกุ้งลายเสือนี่แหละค่ะสิกินให้เบิ่งจักโตนึงเนาะค่ะเนาะจ้านี่แหละค่ะผักเข้ากะที่เห็นนี่แหละค่ะเป็นสวนคือเก่าค่ะก่อนพี่น้องสิไปเบิ่งแม่รัตน์นะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่รัตน์แต่ละมื้อแต่ละคลิปเนาะจ้า ป้าพี่น้อง มาจวดเลยค่ะใหญ่ค่ะค่ะคุณอะ บักใหญ่เลยค่ะสิบห้าตัวโลค่ะพี่น้องครั้งแรกของแม่รัตน์ที่ได้กินกุ้งอันนี้ค่ะ แม่รัตน์จิจัดเลยค่ะ เอาไว้ก่อนหัวมันเสียดาย มาเลยค่ะพี่น้องกินนำกันเลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะเลยค่ะคลิปนี้ จัดเลยคำใหญ่ๆเลย อืม คำแรกค่ะ อืม อืม แบบ หวานมาก จะกินให้หมดทุกอย่างเลยค่ะเสียดาย หวาน อืม ใหญ่ค่ะค่ะ ยังมันหวานอยู่ค่ะพี่น้องอืม สุดยอดเลย ใหญ่มาก อืม ครับ แซ่บ ต้องกินให้หมดทุกอย่าง อร่อย คลิปนี้ตื่นเต้นแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เพิ่งได้แกะกุ้งไอ้เผาครั้งแรกเนาะ อืม หวาน หวานมาก แบบ ใหญ่มากอะ โชว์พี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง <coughs> กินกุ้งตัวใหญ่ <coughs> หวานจ่วยๆค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องทั้งต่างประเทศทั้ง ฝั่งลาวเนาะค่ะเนาะญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ กินนำแม่รัฐเด้อค่ะ อืมหวาน ใหญ่มาก แซ่บ หัวมันกับมันมันค่ะ สุดยอดเลย ต่อไปจะเป็นชาชิไอชาชิมินะคะ กุ้งลายเสือ แม่รัตจะกินโชว์ตัวหนึ่งค่ะ แต่แม่รัต ล้างน้ำส้มมาแล้วค่ะ อันนี้คือแกะเนาะค่ะเดี๋ยวแม่รัตจะเอาไอ้นี่มันออก ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้ที่เพิ่นบ่กินดิบด้วยค่ะ แม่รัตก็สิเอาอันนี้ออกค่ะ เอ๊ะแต่อันนี้ไม่มีไอ้นี่ว่ะ ไม่มีไอ้บอมี่นี่ค่ะ กุ้งลายเสือมันจะนี่ค่ะ มันจะบอมี่อ่ะมันจะนี่ค่ะ มันจะบ่ค่อยดับเวลาแกะออกค่ะ ทีนี้แม่รัตก็จะมานี่ค่ะล้างทำความสะอาดนะคะ แม่รัตขอกินโชว์ตัวหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้เป็นน้ำเกลือผสมไอ้ ไอ้โซดไอ้น้ำเกลือผสมกับน้ำส้มค่ะ น้ำส้มสายชู แล้วแม่รัตจะบีบอันนี้ค่ะ นี่ค่ะทำความสะอาด หวดเลยค่ะ จ้ะ หวดขาเชื้อเลยค่ะ แต่ฆ่าเชื้อมาแล้วแต่นี่มาเห็นให้พี่น้องเบิ่งแล้วค่ะเนาะ เนื้อมันก็จะหวานค่ะพี่น้องนี่นี่ค่ะ อันนี้คือนี่เนาะค่ะ
สดๆเลย
สดๆเลยค่ะเนี่ย เนื้อมันก็จะขาวค่ะแต่เวลาทำความสะอาดมาแล้วเนาะขอตัวหนึ่งเนาะโชว์ โชว์ให้พี่น้องเบิ่ง น้ำจิ้มยั่วๆเลยค่ะ อืม อืม หวานมาก อร่อย สุดยอด ครับ หวาน โอ้ยสุดยอดอร่อยมาก แบบ ใหญ่ค่ะ แซ่บหวาน ว่ามันก็แซ่บแซ่บ รสชาติแต่บ่คือกุ้งแม่น้ำค่ะแม่รัฐเคยกินแต่กุ้งแม่น้ำแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้มันหวานมากๆเลยค่ะ หวาน อ ร่อยมาก เปลือกมันบางค่ะ เปลือกมันหนา กุ้งเนื้อแน่นค่ะ เผ็ด ตำน้ำจิ้มเผ็ดค่ะพี่น้อง บ่ถิ่มเลยค่ะ หัวมันเอาไปเล่ม จะได้ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่รัตเด้อค่ะ ที่สำคัญพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแม่รัตแต่ละมื้อแต่ละคลิปเนาะค่ะ ฝากช่องน้อยๆของแม่รัตเด้อค่ะ พี่น้องอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องนะคะเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่รัตค่ะ ตลอดทุกคลิปค่ะจากฝั่งทางต่างประเทศเนาะค่ะเนาะทางญี่ปุ่นเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะจากเมืองไทยเนาะค่ะเนาะจากฝั่งลาวเนาะค่ะ คลิปนี้แม่รัตก็สิลงแล้วค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ อืมแซ่บค่ะ หวาน อร่อยมากค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ